งานของเราคือ multi level ที่เราจะพูด multi level คือการตลาดหลายชั้นซ้อนกันหลายชั้นจ่ายทุกจุดทุกกระบวนการแม้แต่เม็ดหนึ่งเม็ดสองเม็ดครึ่งเม็ดก็จ่ายเพราะฉะนั้นวันนี้จำเป็นที่จะต้องตั้งใจฟังให้ดีนะครับ วิตามินที่เราจะต้องป้องกันตัวเราวันนี้นะครับคือข้อที่หนึ่งคือวิตามิน A วิตามิน A วิตามิน A ก็คือ attitude แปลออกมาเป็นภาษาไทยก็คือ ทัศนคติ หรือแนวคิด attitude ผ่านก็คือให้คิดดีพูดดีและก็ทำดี หมายความว่าถ้าแต่ละคนเขาไม่ทำก็คือเขาเนี่ยยังไม่ถึงเวลาอย่าโกรธมันวันนี้เขาไม่ทำวันหน้าเขาอาจจะมีโอกาสคิดตามเราเราต้องสำเร็จให้เขาดูการสปอนเซอร์การแนะนำคนก็เหมือนกับลูกตุ้มที่เคยบอกให้หลายท่านหลายท่านอาจจะเคยเห็นลูกตุ้มนาฬิกาเคยเห็นไหมจ๊ะ เคยเห็นไหมครับน้องๆรุ่นหลังเคยเห็นไหมติ๊กตอกติ๊กตอกมันจะมีคือไปกับมามากับไปถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือได้กับไม่ได้ ได้กับไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้านาฬิกาลูกตุ้มอันไหนบอกว่าได้ได้มันก็แบบติ๊กติ๊กติ๊กนาฬิกามันหลุดไหม หลุดไหมลูกตุ้มหลุดไหม ถ้ามันบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันหลุดไหมจ๊ะ หลุดเพราะฉะนั้นเขาว่าถ้าจะเป็นระบบธรรมชาติวันนี้เราจะทำงานแบบธรรมชาติทำจิตใจให้ใสให้สบาย นอกจากวิตามิน A แล้วสิ่งที่ท่านจะต้องบอกให้ท่านอีกคือวิตามิน B belief นะครับตรงนี้ท่านจะต้องเริ่มต้นที่เชื่อตัวท่านเองก่อนใช่ไหมเอ่ย ท่านจะต้องเชื่อมั่นในตัวท่านเองว่าท่านน่ะทำได้ หลังจากที่ฟังสินค้าวันนี้น่าใช้ไหม แล้วท่านว่าดีไหม เคยใช้หรือยัง อ่าก็เชื่ออย่างเดียวใช่ไหมเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเชื่อปุ๊บมันต้องใช้ด้วยตัวท่านเองไม่ใช่ฟังปุ๊บเป็นไงไปฟังหลังจากนั้นท่านดรวัฒนยูเท่าเดิมเจ้าของบริษัทพูดเรื่องสินค้าน่ากินไหมน่ากินดีไหมดีเยี่ยมไหมเยี่ยม ได้กินหรือยังยังไม่ได้กินทำไมถึงรู้ว่ามันดีเขาว่ามันดี ผลสุดท้ายเราก็บอกต่อไม่ได้เห็นไหมจ๊ะเพราะฉะนั้น belief ท่านจะต้องมีความเชื่อสินค้าตัวท่านเองเชื่อแผนเชื่อบริษัทเชื่อ sideline และก็ upline เพราะ sideline ก็คือทีมงานของเราหมดเดี๋ยวมันจะมีดูแผนให้ดูนะมันจะแบ่งผันผลประโยชน์อย่างไร นะครับ belief ท่านต้องเชื่อมั่นในตัวบริษัทก่อน attitude คือทัศนคติคิดดีพูดดี และมันจะส่งผลถึงการกระทำมันดี หลังจากนั้นเราต้องมีความเชื่อมั่นคือ belief นะครับพอใช้ belief เข้ามาแล้วปุ๊บมันจะต้องใช้วิตามิน C อีก เพราะฉะนั้นวิตามิน C สำคัญไหมสำคัญ commitment แปลตามภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าสัจจะ พันธสัญญาที่เราได้ให้ไว้กับตัวเราเองว่าเราต้องสำเร็จจะต้องเป็น diamond จะต้องเป็น double diamond จะต้องเป็น king diamond อะไรต่างๆเราจะต้องมี commitment ตรงนี้ปุ๊บแล้วหลังจากนั้นเป็นนั่งคุยประสาน after meeting หลังจาก เสวนาภาษาธุรกิจของเราแล้วกับทีมงานกับองค์กรในธุรกิจของเราแล้วให้ commitment ให้พันธสัญญาให้สัจจะว่าเราจะจัด house วันนี้เวลานี้ที่นี่ตอนนั้นใครนัดใครเป็นแม่ทัพใครพูดเรื่องอะไร เห็นไหมนั่นคือพันธสัญญาสัจจะที่ให้ไว้เบื้องต้นทำอย่างไรบั้นปลายให้ท่านทำอย่างนั้นเขาเรียกว่าเสมอต้นเสมอปลาย แปลออกมาจากจากคือสัจจะที่ท่านได้ตัดสินใจวันนี้หรือกำลังจะตัดสินใจนะให้ท่านต้องเป็นหนึ่งให้ได้จะต้องไม่เป็นสองรองใครเด็ดขาด วิตามินดีก็คือ Dream ก่อน ท่านมีความฝันไหม ความฝันว่าเราต้องยิ่งใหญ่แต่ไม่ใช่เพ้อฝันวันที่หนึ่งกับสิบหกไม่ใช่ เราฝันและเราจินตนาการและลงมือปฏิบัติตามระบบที่เขาสร้างไว้ไม่คิดเองเออเองเก่งเอง one man show one girl show ไม่มีเราจะทำงานเป็นทีม เพราะฉะนั้นท่านจะต้องมีความฝัน dream ยิ่งใหญ่ฝันใหญ่คิดใหญ่อย่าเอาเป้าหมายใหญ่กว่าความฝัน ท่านจะต้องเอาความฝันใหญ่กว่าเป้าหมาย เออจะเอาความฝันใหญ่กว่าเป้าหมายนะฮะหรือความฝันใหญ่กว่า เป้าหมายกับเป้าหมายกับความฝันเนี่ยมันจะอยู่ในตัวเดียวกันแต่ท่านดูนะครับเป้าหมายมันอยู่ข้างหน้าความฝันท่านอยู่ตรงนี้ปัญหามันจะอยู่ตรงกลางแต่ถ้ายกปัญหามาอยู่บังความฝันของเรานะมันก็จะไม่ถึงเป้าหมายของเรา เพราะฉะนั้น ฟังดีนะความฝันนะครับจะต้องยิ่งใหญ่ กว่าปัญหาเพราะฉะนั้นถ้าเรายิ่งใหญ่ปุ๊บเราจะข้ามเราจะข้ามไปหมดแล้วมันจะทะลุถึงเป้าหมายของเราได้ นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ Dream คือความฝันอยากมีบ้านสักหลังหนึ่งโดยไม่ต้องผ่อนไม่ต้องดาวอยากมีรถสักคันหนึ่งไม่ต้องผ่อนไม่ต้องอยากมีเงินเก็บอย่างน้อยสักห้าล้านสิบล้านแล้วอยากไปที่ไหนก็ไปกินไปทานอาหารตรงไหนก็ไปทานไม่ใช่ไปทานอาหารที่อร่อยอร่อยปุ๊บสั่งมาปุ๊บเมนูมาปุ๊บโอ้โหอร่อยปุ๊บมองด้านขวาก่อนฟืดแพง ไม่อร่อย มันขาดอิสรภาพทางด้านการใช้เงินเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีอิสรภาพทางด้านการใช้เงินคือเป็นอาหารเข้ามาปุ๊บเมนูปุ๊บโอ้อร่อยทั้งหมดนี่อุ๊บเอาไปเลยหน้านี้ไม่ต้องไปดูราคาเพราะเป็นไงมันมีวีซ่าหรือมีตังค์ลูดฟึดเพราะท่านมีรายได้อย่างน้อยก็เดือนตั้งสี่ห้าล้านเดือนตั้งสี่ห้าล้านบางท่านเริ่มเออมันเวอร์แล้ว นอกจากท่านมี Dream แล้วท่านจะต้องมี ตัวสุดท้ายดีนะวิตามินดีนี่ให้สองตัวครับ determination คือการตัดสินใจวันนี้ท่านจะต้องตัดสินใจเด็ดขาดนะครับปุ๊บวันนี้หลังจากจบปุ๊บ after meeting คุยกับแม่ทัพ upline วางว่าเราจะจัดประชุม house meeting ที่ไหนตรงไหนยังไงใครจะเป็น diamond ภายในสัปดาห์นี้ใครจะเป็น double diamond ภายในอีกสิ้นเดือนวางกันเลยวางมาแล้วลงมือปฏิบัติลุยให้หนักคนลุยงานหนักไม่ตาย แต่คนที่ตายคือไม่ทำอะไรเลยเลยตายเพราะไม่มีเงินใช้ปวดหัว เดี๋ยวอันนั่นเข้ามาเดี๋ยวนี้มาแทนที่จะเป็น เอส เอ็ม เอส ส่งเป็นขอยินดีกับรหัสนี้ที่ท่านได้รับเงิน จากแกรนด์รอยัลกับเป็น เอส เอ็ม เอส ท่านจะต้องจ่ายตังค์ไม่งั้นเราจะฟ้องท่านกับ เอส เอ็ม เอส ท่านลืมเติมตังค์เพราะมันหลายเดือนแล้วท่านจะใช้ไม่ได้ท่านจะชอบ เอส เอ็ม เอส แบบไหน เพราะนั้นวิตามินสี่ตัว A B C D ท่านจำเป็นต้องมีและท่านจะต้องถ่ายทอดวิตามินตรงนี้เอาวิตามินไปให้กับองค์กรทีมงานที่ท่านรักที่ท่านปรารถนาดีให้เขาสำเร็จ เพราะฉะนั้นบางท่านก็อยากจะรู้ว่าวันนี้มันผ่าแผนแล้วถ้าจะขึ้นตำแหน่งเหล่านั้นต้องเป็นไง supervisor ต้องซื้อสินค้าเท่าไหร่เอาละสรุปลงเท่าไหร่ครับ สามารถสะสมได้ภายในกี่เดือน ถ้าจะเป็นตำแหน่ง silver ต้องแนะนำ supervisor กี่คน อ่าแล้วนะดูนะครับนี่คือท่านจะต้องรู้ละ ถ้าท่านจะเป็นตำแหน่ง Gold ท่านจะเป็น ต้องแนะนำ supervisor กี่คน แล้ว supervisor ต้องซื้อสินค้าเท่าไหร่ ถ้าจะเป็นตำแหน่งแพลทินัมจะต้องแนะนำกี่คน ต้องซื้อที่ ถ้าเป็นตำแหน่ง diamond ต้องแนะนำกี่คน หลักสูตรของเราคือเก้าคูณเก้าไงท่านถึงจะได้ทุกอย่างได้หมดเลยเอ้าถ้าเก้าคูณเก้ามาได้อะไรได้อีกเดี๋ยวคอยดูเพราะฉะนั้นตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเขาก็จะมี limit การจ่าย binary ให้ท่านเหมือนกันดูต่อ จ่ายสูงสุดต่อเดือนตามตำแหน่ง ถ้าเป็นตำแหน่ง supervisor ท่านมีสิทธิ์ที่จะได้จาก binary ที่บริษัทแถมให้เดือนละ ครับถ้าเป็นตำแหน่ง silver ท่านมีสิทธิ์ที่จะรับ binary ที่ ถ้าเป็นตำแหน่ง gold ล่ะ แพลทินัมล่ะ สามแสนหกไปอยู่ที่ ท่านจะเป็นตำแหน่งอะไรท่าน ท่านนั่นแหละเป็นสิทธิ์เลือกอย่าให้ upline จี้ อย่าให้บริษัทจี้อย่าให้คนนั้นจี้คนนี้เราต้องคิดด้วยตัวเราเองว่าเราจะเป็นอะไรเพราะอันนี้ของแถม ขนาดเขาแถมท่านยังไม่กล้าเอาสามแสนท่านยังคิดเอาแค่นี้อยู่ เพราะแค่นี้ก็คือตำแหน่ง supervisor มันก็เฉยๆอ่ะ เด็กๆอ่ะ มันเหมือนคนสเบอร์สเบอร์ เพราะฉะนั้นตัดสินใจที่เก้าแนะนำเก้าแต่เก้าในที่สุดทั้ง matching ทั้งโอ้โหรายเดือนอะไรวุ่นวายวุ่นวายหมดหลังจากนั้นพอมาเป็นตำแหน่ง diamond ท่านดูให้ดีนะต่อไปนี้จะขึ้นตำแหน่ง step ถ้าเป็นตำแหน่ง diamond ต้องมี frontline กี่คนนะ นะฮะแล้ว ในเก้าคนนี้คนนี้ติดตัวด้านซ้ายคนนี้ติดตัวด้านขวาคนนี้โยนไปให้ลูกคนนี้โยนไปให้ลูกด้านขวาคนนี้โยนลูกด้านซ้ายด้านขวาด้านซ้ายด้านขวาอยู่ไปข้างล่างหมดเห็นไหมใช่ป่ะ เพราะนั้นจริงๆแล้วติดตัวแค่กี่คน เห็นไหมฮะและถ้าเป็นตำแหน่ง diamond ท่านมีรายได้แค่นี้อยู่นะหลังจากนั้นมาถ้า downline ของท่านเป็น diamond ท่านเป็นตำแหน่ง ดี ดี Double Diamond ครับท่านมีรายได้ สองหมื่น up ละท่านเริ่มละเพราะฉะนั้นใครอยากจะมีอย่างนี้ปุ๊บ เดินถัดไป หลังจากนั้นข้างล่างเป็น Double Diamond ท่านก็เป็น Triple Diamond รายได้ของท่านขยับขึ้นมาเป็นแสนแปด พอข้างล่างมาเป็น Triple Diamond ท่านก็มาเป็น Crown Diamond รายได้ท่านก็ขยับเข้ามาที่ สี่ล้านเก้าแสนสองหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเป็น Triple Diamond พอ เอ่อเป็น Crown Diamond พอเขาเป็น Crown Diamond ดูให้ดีนะ ใน Triple Diamond ของท่านทั้งหมดเก้าคนในที่ท่านแนะนำแต่มาเป็น Crown Diamond ในเจ็ดเลเวลเท่านั้นนะเจ็ดชั้นนะนะใครก็ได้ท่านจะแนะนำหรือไม่แนะนำก็ได้ในสายนั่นในเจ็ดชั้นนั่นนะใครที่เป็น Crown Diamond สามคน ท่านก็เป็น Grand Diamond คุ้มไหม ถ้าเริ่มต้นที่เก้า ตอนนี้คนยังไม่รู้เลยคนที่รู้คือพวกเราอยู่ที่นี่เท่านั้นนะเพราะเราจัดงานที่นี่ครั้งแรก ตำแหน่งที่สูงกว่านี้คือดูนะครับเป็นตำแหน่ง วี ไอ พี ครับ เป็นตำแหน่ง วี ไอ พี แค่ในเก้าคนนะครับคนที่สี่ในชั้นเจ็ดชั้นน่ะขึ้นมาเป็นตำแหน่ง Crown Diamond อีกคนหนึ่งท่านก็เป็นตำแหน่ง วี ไอ พี วี ไอ พี มีรายได้เพิ่มขึ้นเป็น หกล้านห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทบวก wholesale อีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ เราจะสังเกตว่าพอถึงจุดๆมาคนมักจะยอมแพ้ว่าเอ๊ะทำไมมันถึงไม่สำเร็จทำไมถึงมีเหตุผลเหตุผลเหตุผลที่เขายอมแพ้ข้อที่หนึ่งคิดแง่ลบ ไม่ผ่านตัว เอ ใช่ไหมครับ ลบไปหมด upline คนนี้ก็เตี้ย upline คนนี้ก็กินข้าวดีนะโอ้ย sideline คนนี้ก็เรื่องมากมันติดลบไปหมดสินค้าก็กล่องไม่สวย ปลงตกปลุกไม่ตื่นมันไม่ยอมปลุกศักยภาพขนาดเราไปปลุกยังไม่ไม่ยอมเพราะฉะนั้นถ้าท่านคิดว่าจะเอาคนนี้ ยังไงท่านก็ว่าเอ๊ะไม่เป็นไรจะเอาคนนี้ให้เกิดแต่เขาไม่พร้อมที่จะเกิดอ่ะท่านจะต้องข้ามครับ ท่านจะต้องข้ามไปบุคคลที่พร้อมที่จะทำพร้อมที่จะเกิดพร้อมที่จะสำเร็จ ทำงานไม่เป็นขาดการวางแผนเห็นไหมครับมันจะโยงใยกันไปหมดแล้วต้องมีการวางแผนนะหลังจากประชุมจบปุ๊บไม่ว่าจะเป็น โอ พี พี ว่าจะเป็น House Meeting อะไรต่างๆเราจะต้องมีแต่ After Meeting คุยกับแม่ทัพคุยกับแม่ทีมเราจะเอายังไงตกลงจะเป็น diamond วันไหนมีคนตรงไหนจะให้ฉันไปช่วยไปช่วยพูดก็พูดให้เขาดูแล้วจากนั้นก็ดูให้เขาทำเห็นไหมครับทำให้เขาดูแล้วก็ดูเขาทำแค่นี้จำไว้นะฮะทำให้เขาดูพูดอย่างนี้สินค้าอย่างนี้แล้วก็หลังจากนั้นให้เขาทำแล้วท่านก็ดู เงื่อนไขคืออย่าติอย่าสั่งเท่านั้นแหละงานนี้เกิด นะฮะนี่คือเหตุผลคนที่สำเร็จเนี่ยเขาทำกันอย่างนี้นะครับ ไม่มีทิศทางโลเลที่สงสัยมันจะได้จริงหรือเปล่าเนี่ยรถจะได้จริงหรือเปล่าเนี่ย โบนัสมันจะได้จริงและตำแหน่ง diamond ตำแหน่ง king สามเปอร์เซ็นต์กองทุนเงินฝากสวัสดิการความมั่นคงอะไรต่างๆมันจะเกิดขึ้น นั่นนะคือมันขี้ลงเลขี้สงสัยการตัดสินใจพอขี้ลงเลขี้สงสัยไม่มั่นใจไง พอไม่มั่นใจปุ๊บความเต็มร้อยมันเลยไม่เกิดเพราะความเต็มร้อยไม่เกิดปากตา ความคิดส่อออกมาหมดไปพูดใครไม่มีใครเชื่อ ไปอยู่ใกล้ใครก็ไม่มีใครฟังพูดยังไงก็ไม่เชื่อเพราะมันขาดความอบอุ่น นะครับเพราะฉะนั้นเหตุผลตรงนี้คำว่าผู้นำนะครับงานวันนี้เราไม่ใช่หนักนะแต่พูดเหตุผลว่าก่อนที่ท่านจะเริ่มต้นเข้าสู่จุดนั้นนะมันจะต้องเป็นอะไรบ้างนะครับและข้อสำคัญไม่ยอมเข้าที่ประชุมฉันเก่งฉันแน่ฉันรู้หมดเป็นยังไง downline ก็จะเป็นเหมือนกันเพราะเขาก๊อปปี้ไงเขาบอกคนที่จะสำเร็จต้องก๊อปปี้ผู้ที่ประสบผลสำเร็จเท่านั้นผลสุดท้ายเขาก็ก๊อปปี้ท่านเพราะท่านไม่เข้าห้องประชุมเขาก็ไม่เข้าห้องประชุมมัน ท่านไม่จัด house meeting เขาก็ไม่จัด house ไง ท่านขายอย่างเดียวมีเงินมันก็ซื้อยัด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 เขาก็จะทำตามท่านนะหลังจากนั้นอีกสามเดือนสี่เดือน หลับหมดเลย ผลสุดท้ายก็จะมองเห็นไหมไม่สำเร็จเอาอีกแล้วเจอดอกต่อมาอีกแล้วนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงมีระบบ ระบบขับเคลื่อนนี่สำคัญมากๆนะเราต้องเอาที่ประชุมเป็นหลัก นะฮะไม่มีที่ประชุมไม่มี success ไม่มีที่ประชุมไม่มีคำว่ารู้เรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มัน เขาเรียกว่าบางทีอย่างที่เราถ่ายทอดนะฮะสิบหน้ายี่สิบหน้าเราให้ท่านแค่หน้าเดียวแผนเนี่ยเมื่อกี้บรรยายกี่หน้าถ้าท่านบรรยายแต่ให้ท่านแค่แผ่นเดียวเห็นไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะมีการบรรยายกันอย่างนั้น เหตุผลที่ผมพูดไวนะฮะเพราะผมต้องการสรุปให้ท่านเห็นว่าการทำงานให้ท่านอ่านตรงนี้ด้วยนะ ไม่ยอมเข้าที่ประชุมไม่พัฒนาตัวเองไม่มี vision วิสัยทัศน์ไม่คิดไม่ยอมพัฒนาเขียนไม่เป็นก็ไม่ยอมเขียนพูดไม่ได้ก็ไม่ยอมพูดทำอะไรก็ไม่ยอมทำแล้วจะให้ upline ต่อ upline ช่วยอย่างเดียวไม่สำเร็จไม่มีทาง อีกสิบห้าชาติก็ไม่สำเร็จ อ่ะทีนี้ ยารักษาโรคยอมแพ้ นะครับผมให้ยาเลยหนึ่งท่านต้องกระตือรือร้นอย่าต้องไปเฉยชา นะฮะเรื่องมากเฉยชาตัดออกให้หมดตรงข้ามกับตรงนี้นะครับเน้นย้ำคำพูดพูดคำไหนที่มันสำคัญท่านอย่าเปลี่ยน จะจัดต้องจัดจะไปต้องไปจะทำต้องทำแผนอย่างนี้ก็ต้องอย่างนี้เราจะทำอะไรจะจับมือนะหลังจากนั้นไปดูคนอื่นแล้วโจมตีคนนี้ ใส่ร้ายคนนี้ไม่ว่าต่อหน้านั้นหลังทั้ง upline และ downline sideline และองค์กรทั้งบริษัทและตัวท่านเองตัวเราเองจะต้องไม่ใส่ร้ายใครไม่ว่าร้ายใครไม่ว่าต่อหน้าและหลัง และไม่โจมตีบริษัทไม่ว่าจะบริษัทนั้นจะเป็นอะไรยังไงไม่ต้องโจมตีเขาเอาของเราให้เดินหน้าอยู่ให้สำเร็จอย่างนี้แล้วเป็นรูปแบบให้เขาเห็นอย่างเดียวงานนี้ต่างหากที่ท่านจะสำเร็จเป็นคนที่ที่เชื่อน่านับถือนะครับเพิ่มพลังเสียงเดินให้เร็วขึ้น เห็นไหมครับ การจะเป็นผู้นำวุฒิภาวะมันจะสูงมันจะเป็นยังไงนะฮะถ้าท่านพูดแบบเอ่ยโอ้ละเหยพลังเสียงมันไม่มีคนฟังมันก็ไม่ตื่นเต้น ถ้าผมพูดว่าท่าน วันนี้เนี่ยยารักษาโรคยอมแพ้นะท่านนะ ท่านต้องกระตือรือร้นนะแล้วก็เน้นย้ำคำพูดหน่อยนะครับแล้วก็เออ เออมีต้องท่านต้องมีพลังเสียงอ่ะแล้วต้องเดินให้เร็วขึ้นนะท่านอยากสำเร็จอย่างเงี้ยมันน่าฟังไหม มันน่ารำคาญไหม ใช่ไหม ต้องใส่พลังกระตือรือร้นเน้นย้ำคำพูดทั้งสายตาคำพูดอะไรการกระทำเกิดให้หมดพลังฮะเขาเรียกว่าพลัง motivation พลัง motivate ให้กำลังใจสร้างคนอื่นเขาอยู่กันเขาก็อยากพาคนเข้ามาคุยกับเราเพิ่มพลังเสียงเดินให้เร็วขึ้นไม่ใช่พอเพิ่มพลังเสียงอ่าท่านจะไหนท่านต้องทำธุรกิจนะแล้วท่านทำอย่างนี้มันรวยแน่นอนนะยังไงธุรกิจแผนการตลาดมันดีมากสินค้ามันท่านเดินอย่างนี้เหรอ ฮะใครเชื่อไหม ขนาดอย่างนี้ท่านยังหัวเราะเลยเห็นไหม เอออย่างนี้ สง่าอย่างนี้ดิเป็นไงแผงตลาดได้ฟังแล้วเป็นไง โอเคไหมโอ้เยี่ยมมากเลยโอ้ทำได้เลยให้กำลังใจแค่นี้เดินสำเร็จแล้วไม่เห็นเป็นยากตรงไหน เอาใครทำได้บ้าง ฮะ หรือว่ายังค่อยๆเฉยๆอยู่ ไม่ทันกินแล้วนะอ่ะข้อต่อมามีพลังในตัวเองมีวินัยในตนเองทั้งพลังและวินัยในตัวเองอย่าลืมนะครับที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับอย่าเลี้ยงอย่าหลอกอย่าฉ้อโกงใครนะฮะ แต่คำว่าแชร์หมายถึงว่าต่างคนต่างกินต่างคนต่างใช้ทำงานร่วมกันมันมีความสุขนะจ๊ะต้องรู้ว่านี่คือธุรกิจของเราเองนะต้องรู้ต้องฟันธงนะนี่คือธุรกิจของเราเองอ้าวต่อไปวิธีการค้นหารายชื่อผู้มุ่งหวังอย่างน้อยยี่สิบรายชื่อในยี่สิบรายชื่อนะครับเวลาท่านไปหาคนใหม่ ตัวท่านอยู่ตรงนี้ แล้วท่านจะไปหาใครไปหาญาติไปหาภรรยาไปหาสามีไปหาพ่อพ่อของสามีพ่อของญาติพ่อของภรรยาแม่แม่ของญาติแม่ของภรรยาเพื่อนอ่ะ <laughs> ภรรมีภรรเมียว่ากันไปนะครับเพื่อนเพื่อนตอนประถมนะฮะเพื่อนตอนมัธยมเพื่อนตอนมหาวิทยาลัยนะครับดูนะครับคนที่รู้จักสถานที่บริการต่างๆสถานที่ทำงานที่ทำงานเก่าที่ทำงานใหม่โอ้มันเยอะแยะมากมายนะครับคนที่ไม่รู้จักบนรถเมล์ขึ้นไปก็เอาไหลชนกันไปก็ถามแจกนามบัตรกันไปก็รู้จักกันแล้วนะครับว่ากันไปอ่ะรถเมล์ ตลาด โรงพยาบาล เพราะฉะนั้นสถานที่เราจะไปหาคนจากตัวเราลงไปท่านลองนับดูมีอีกเยอะแยะมากมาย อีกเยอะ นะครับท่านที่รักครับรักษาสิทธิ์ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทหรือห้าร้อยยี่สิบห้าคะแนนมีสิทธิ์รับทุกขั้นตอนท่านว่าดีไหมเอ่ย นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องสู้ สู้ไหมครับ สู้สู้สู้เราทำได้เราทำได้เราทำได้ขอบคุณมากครับ